คืนนี้พี่ก็เลยเอาขนม เอาข้าวแล้วก็เอาเสื้อมาให้นะ ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณหนูรับรู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย อะไรวะ ของเล่นนั่นขยับเอง ทุกคนเหมือนน้องจะชี้เป็นเลขหกนะครับ หกแล้วก็อะไรอ่ะ หกแล้วก็เจ็ด หกแล้วก็เจ็ดแล้วก็สามเหรอ ใช่ไหมครับ หกเจ็ดสามใช่ไหม เหมือนว่า น้องเนี่ยให้หกเจ็ดสามนะทุกคน ถ้ายังไงเนี่ย วันที่สิบหกกันยาเนี่ย ทุกคนลองไปซื้อกันดูนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยน้องให้เลขสองตัวคือแปดเจ็ดนะทุกคน ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกๆคนเลยนะครับผม เฮ้ย เหมือนมีคนเดินข้างหลังผมเลย ผมแค่เปิดคลิปนี้เนี่ย ก็สวัสดีลุงป้าน้าอาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะครับ ทุกคนครับ งวดที่แล้วเนี่ย วันที่หนึ่งกันยาเนี่ย ใครถูกหวย เลขแปดเจ็ดบ้างครับทุกคนมีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยถูกหวยเลขแปดสิบเจ็ดก็คือผีเด็กคนนี้ที่เขาให้ตัวเลขนะทุกคนจำได้ไหมครับ ที่บอกว่าถ้าถูกหวยเนี่ย พี่พี เอฟ ซี น่ะ โอนโอนตังมาให้ แล้วก็คืนนี้ผมก็เลยไปซื้อขนมซื้อน้ำแล้วก็เอาข้าวมาด้วยนะครับ ทุกคนแล้วก็ผมเอาเสื้อกะเหรี่ยงมาด้วยสวยมากเลยทุกคนนี่ ใหม่ๆเลยนะครับ เอามาให้น้องนะคนนี่นะครับ เป็นเสื้อกะเหรี่ยงคือสวยมาก ก็ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองเอาข้าวเอาขนมเอาน้ำไปให้นะครับ ผมจะดูว่าน้องเนี่ยจะมาหรือเปล่า จะออกมาให้เห็น หรือว่าจะออกมาพูดคุยหรือว่าจะมากินขนมหรือเปล่านะครับ ทุกคนถ้ายังไงใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะทุกคน ก็ถ้ายังไงก็อย่าเป็นดราม่ากันเด้อทุกคน ถ้ายังไงก็บางคนเนี่ยอาจจะมาว่าผมก็ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าทุกคนก็ต่างคนต่างมีเหตุผล แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะทุกคน ถ้ายังไงก็ขอบคุณสำหรับ คำติชม แล้วก็บางครั้งก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ดีหรือว่าอาจจะมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะทุกคน ถ้ายังไงก็ไม่อยากเสียเวลาไปกันเลยดีกว่าไป เอาแล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาข้าวขนมน้ำเนี่ย ไปวางให้น้องเนี่ย บนบ้านที่เดิมนะทุกคน นี่นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ นี่นะครับ เดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตนะตอนนี้ กำลังจัดแจง ของอยู่นะครับ เหมือนว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงหมาเนี่ย เห่าด้วยนะครับทุกคนนี้นะครับ ก็เป็นข้าว เป็นขนมแล้วก็น้ำส้มนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมเนี่ย ทุกคนคืนนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยมาคนเดียวนะครับมันอาจจะ กระตุกตะกะนิดหนึ่งนะเพราะว่า มีทั้งเสื้อมีทั้งขนมมีทั้งอะไร ต่ออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียง เดี๋ยวเดี๋ยว คนครับตอนนี้เสื้อเนี่ยเหมือนแบบว่าใส่ยากมากๆที่จะแขวนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแขวนกัน เป็นเสื้อกะเหรี่ยงนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวผมเอ้ย หนู คืนนี้พี่มาดีเด้อ ก็ พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ย ถูกหวยกันที่หนูให้เลขแปดเจ็ดอ่ะสองตัว คืนนี้พี่ก็เลย เอาขนม เอาข้าวแล้วก็เอาเสื้อมาให้นะ ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณหนูรับรู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย อะไรวะ ของเล่นนั่นขยับเอง เสียงเหมือนคล้ายๆคนเดินเลยวะ เสื้อผงเสื้อผ้านี่ห้อยเต็มเลยนะครับ เฮ้ย หนูได้ยินพี่เปล่า คืนนี้พี่เอาขนมเอาข้าวเอาเสื้อมาให้นะ เพราะว่าพี่พี่ เอฟ ซี เขาถูกหวยกัน เฮ้ย ทำไมมันมีเสียงในห้องนั้นวะ เฮ้ย คนของเล่นดิ้น มีใครหรือเปล่าวะ ไม่มีคนนะทุกคนดูดิ ขนลุกเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปส่อง ข้างในห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันมีอะไรแต่คือถ้าแบบว่าผมส่องเข้าไปแล้วคือโผล่หน้ามันนี่คือแบบทุกคน จะเอเลยนะ คือแบบว่ารอบนี้นี่คือแบบ ตัวใครตัวมันเลยทุกคนเหมือนจะมีทีวีเก่าด้วยนะครับ อยู่ข้างในนั้น ก็มีพวกตุ๊กตาอะไรด้วยนะครับ ของ ห้อยไว้เต็มเลย นี่นะครับ คือเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเงาอะไรดำๆว่าอยู่ข้างล่าง ทุกคน เหมือนผมเห็นเงาดำๆ เงาอะไรวะ เฮ้ย หนู เฮ้ย คืนนี้พี่มาดีนะพี่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะ ทุกคนใต้ถุนบ้านปะวะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆบ้าน เผื่อว่าน้องแกเนี่ยอยากจะขึ้นมากินข้าวกินขนมนะครับแต่ทีเนี้ย เหมือนว่ามีไฟมีอะไรแบบเนี้ย น้องแกอาจ จะไม่ขึ้นมานะทุกคน ทุกคนครับตั้งแต่ผมไปถ่ายคลิปครั้งนั้นผมมาถ่ายที่เนี่ย คือชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาเองก็โดนหลอกนะทุกคนเข้ามาช่วงช่วงหัวค่ำเนี่ย เขามาเลี้ยงหมูเนี่ยเอาอาหารมาให้เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นอ่ะเขาเนี่ยเรียบรีบเอาหมูเนี่ยกลับทันทีเลยนะทุกคน นี่น่าจะเป็นเล้า เล้าไก่ ประมาณนี้นะทุกคน คืนนั้นหรือว่าวันนั้นที่ผมมาเนี่ย ผมเจอแบบเต็มเต็มตาเลยคือนั่งให้ผมตรงนั้นอะ แล้วก็ส่องคือแบบเฮ้ย เฮ้ยใครเดินผ่านวะ ใครอะ ใครอะ เฮ้ย ตุ๊กตามันขยับเองเหรอ มีใครหรือเปล่าครับมีคนมาแกล้งหรือเปล่าเนี่ย คนเนี่ยผมก็ส่องใต้ถุนนะ ไม่น่าจะมีคนนะ แล้วทำไมอยู่ดีๆเนี่ย ตุ๊กตาตัวเนี้ยอยู่ตรงนู้นเนี่ย เหมือนคล้ายๆผมได้ยินเสียง เด็กหัวเราะ ชัดเจนมากทุกคน เหมือนคล้ายๆเสียงเด็กหัวเราะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแอบดูในรู เสียงมาทางด้านนี้ เสียงมาทางด้านนี้ หนู คืนนี้พี่มาดีนะ ทุกคนครับเหมือนเสียงหัวเราะเนี่ยมาทางด้านนี้เลยว่ะ ไม่ใช่แม่งอยู่บนหลังคานะ ถ้าอยู่บนหลังคานี่ชิบหายเลยนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย หนู คืนนี้พี่มาดีนะหนู ทำไมหนูทำกับพี่แบบเนี้ย เหมือนว่าเด็กคนนี้เขาจะแกล้งผมนะทุกคน เพราะว่ามันมีเสียงหัวเราะเนี่ย รอบๆผมเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยหาตัวไม่เจอ คืออีกอย่างเนี่ยที่คือผมจะเจอก็คือแบบ อยากให้มากินข้าวเลยอะหรือว่ามานั่งคุยกับผมอีกครั้งหนึ่งทุกคน แล้วก็เราจะขอเลขเด็ดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไปเดินดูในห้องนี้เผื่อเจอ หนู หนู ถ้าหนูอยู่ที่นี่หรือว่าได้ยินเสียงพี่นะ คืนนี้พี่มาดี พี่เอาขนมมาให้เต็มไปหมดเลย ขนมแล้วก็นะเฮ้ย เสียงเด็กหัวเราะใต้ถุนบ้าน หนู อยู่ไหนอะ หนู หนูครับอยู่ไหนอะลูก ออกมาคุยกับพี่ก็ได้นะ อย่ามาแบบนี้นะ พี่ก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ อย่ามาแค่เข้าของเคลื่อนไหวสิ ทุกคนตอนนี้ผมเหงื่อตกเลยอะ น้องมาแบบนี้ หรือว่าผมจะเดินไปดูหลังบ้านวะ เดี๋ยวจะ ต้องเดินดูให้รอบนะครับ เพื่อความมั่นใจนะทุกคน ว่าไม่มีคนมาแกล้งผม เสียงรอบๆเลยวะ เนี่ยข้าวของก็ยังอยู่นะทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนผมเนี่ย ได้ยินเสียงหมาหอนด้วยนะ ไม่รู้ว่าหมาหอนอะไรนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ทุกคนตุ๊กตาเหมือนนั่งเลยวะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูหน่อย เหมือนผมจะได้ยินเสียง เหมือนผมจะได้ยินเสียงทุกคน เหมือนคล้ายๆ เสียงเด็กคุยเลยอะ น่าจะประมาณแถวนี้นะครับ น่าจะประมาณแถวนี้ทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงเด็กเนี่ย คุยคล้ายๆเสียงหัวเราะเลยทุกคน ประมาณแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย เงาอะไรดำๆวะ ทุกคนผมเห็นเงาดำๆเดินผ่านวะ ใครวะ เฮ้ย ใครอะ หนู ตกใจเลยหมา หมาใครวะเนี่ย น่าจะเป็นหมาเจ้าของบ้านนี่นะครับ เฮ้ย ทุกคน มาแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วทุกคน หนู โอ้ มาแล้ววะ ทุกคน เห็นปะ เห็นปะ หนูครับ หนูรู้ไหมงวดนี้หนูให้พี่พี่ เอฟ ซี เขาถูกหวยอะ เลขแปดสิบเจ็ด วันนี้พี่ก็เลยเอาขนมเอาข้าวมาให้ แล้วก็เอาเสื้อมาให้ด้วยนะ อย่าลืมใส่เสื้อด้วยนะ ทุกคนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูม เหมือนว่าน้องแกเนี่ย จะ กินข้าวด้วยนะครับ อร่อยไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะอยู่เงียบๆแล้วก็ผมจะคอยสังเกตนะครับ ว่าน้องแกเนี่ย ชอบหรือว่าไม่ชอบ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขอหวยนะทุกคน เหมือนคล้ายๆว่าน้องเนี่ยจะหิวมากเลยครับทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะ คือกิน หนูครับอร่อยไหมครับ ถ้าอร่อยงวดนี้ ให้สามตัวตรงได้ไหม พี พี เอฟ ซี ใน YouTube แล้วก็ในเพจเนี่ยเขาอยากได้สามตัวตรง คือถ้าสามตัวตรงเนี่ย คือเขาเนี่ยจะจัดหนักจัดเต็มเรื่องขนมให้นะ ทุกคนเหมือนน้องจะชี้เป็นเลขหกนะครับ หกแล้วก็อะไรอ่ะ หกแล้วก็เจ็ด หกแล้วก็เจ็ดแล้วก็สามเหรอ ใช่ไหมครับ หกเจ็ดสามใช่ไหม เหมือนว่า น้องเนี่ยให้หกเจ็ดสามนะทุกคน ถ้ายังไงเนี่ย วันที่สิบหกกันยาเนี่ย ทุกคนลองไปซื้อกันดูนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยน้องให้เลขสองตัวคือแปดเจ็ดนะทุกคน มันมีพี่พี่ เอฟ ซี บางคนที่เขาถูกนะครับ เหมือนน้องจะหิวด้วยนะครับ หนูครับอ้อกู้นี่ เดี๋ยวถ้างวดหน้าเนี่ย พี พี เอฟ ซี เขาถูกหวยเนี่ยพี่น่าจะซื้อของเล่นมาด้วยดีกว่าพี่จะซื้อของเล่นมาเยอะๆเลย แล้วก็พี่ก็จะซื้อพวกขนมขนมมาให้แบบเยอะกว่านี้นะหนู ยังไงงวดนี้ขอให้สามตัวตรงนะน้องให้เมื่อกี้เป็นเลขอะไรทุกคน เจ็ดแปดสามนะครับ ทุกคนอย่าอย่าลืมไปซื้อ กันนะทุกคน เจ็ดแปดสามนะครับ เหมือนน้องเนี่ยจะชอบกินขนม แล้วก็กินข้าวด้วยนะครับ ทุกคนครับถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวถ้ารอบหน้าเนี่ย ถ้า พี พี เอฟ ซี เนี่ยถูกขึ้นมาเนี่ยใครที่อยากจะร่วมทำบุญก็ เชิญนะทุกคนถ้าถูกนะถ้าไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะแต่งวดนี้มีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ย ถูกแล้วก็คือเขาโอนเงินมาช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาทนะทุกคน ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่โอนเงินมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ผมเนี่ยได้ไปซื้อขนมจริงๆเนี่ย แค่เสื้อผ้านี่ก็เสื้อกะเหรี่ยงนี่มันก็เกินแล้วนะทุกคนเกินหนึ่งร้อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพื่อ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อที่เราจะได้เลขเด็ดเพื่อที่เราจะได้เลขดีนะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องควบคู่กับความเชื่อนะทุกคนเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบเล่นหวยกันนะครับ ถ้ายังไงงวดเนี่ยผมขอแบบ สามตัวตรงเลยนะ ขอแบบ ตรงตรงออกแบบ ตรงแบบว่า ให้ตรงที่สุดทุกคน หนูครับงวดเนี้ย ขอให้พี่ๆในเพจถูก หวยสามตัวตรงนะลูก ได้ไหมครับ แล้วก็พี่เนี่ยจะซื้อขนมซื้อเสื้อผ้าแล้วก็จะซื้อรถมาให้หนูด้วย นะครับลูก เดี๋ยวตอนนี้เราจะสังเกต น้องนะครับในการกินผมดูว่าถ้าน้องกินอิ่มแล้ว น้องจะไปนอนที่ไหนอาศัยที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ รอดูนะทุกคน ว่าน้องเนี่ยจะไปไหนนะครับ แสดงว่าน้องเนี่ย น่าจะนอนในห้องนะครับทุกคน ผมดูจาก ลักษณะแล้วเนี่ย เอาแบบนี้ดีกว่าทุกคนครับคือผมเนี่ย ไม่อยากรบกวนน้องละแค่นี้ผมก็ ดีใจเลยนะครับที่น้องเนี่ยมาให้เห็นแล้วนะทุกคนถ้ายังไงเนี่ยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ทุกคน ผมไม่อยากจะรบกวนน้องวันนี้น้องให้เป็นแปดเจ็ดสามนะทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ คือผมไม่อยากจะรบกวนแล้วตอนนี้ผมจะขออนุญาตกลับบ้าน หนูครับ ถ้ายังไงเนี่ย พี่ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวถ้าพี่ถูกเนี่ยเดี๋ยวงวดนี้พี่มาจัดหนักจัดเต็มนะทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยคืนเนี่ย ผมจะขอลา ทุกคนเพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับถ้าถูกหวยนะทุกคนไปผมไม่อยากรบกวนแล้วนะครับ